ฝนตกดอกกระเจียวป่งพี่น้อง ดอกยังตูมๆอยู่ แกะดอกกระเจียวไว้ลวก กินกับป่น แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ กินกับแจ่วก็แซ่บ ดอกกระเจียวฝนตกแล้วเริ่มออกแล้ว ยามนี้ยามดอกกระเจียว ยามดอกกระเจียว ยามหนวดหน่อไม้ ไฟไหม้ป่ง บ้านเฮาก็จะเคยกินกันหลายๆคนอยู่ดอกเนาะจ้ะ บ่สดปานใดพี่น้อง ถ้าสดๆนั่นกินสดก็แซ่บหอม บ้านเฮาก็ไปหาเก็บเอา อยู่ทางบ้านยังบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะดอกกระเจียวนี่ ยังบ่ทันมีไผปลูกเนาะจ้ะ มันเกิดตามธรรมชาติยังหลายอยู่ มันพอได้กินอยู่นะคะ เจียวแดง กระเจียวแดง กระเจียวขาว กระเจียวเหลืองก็มีเด้อพี่น้อง แซ่บ เจียวใดก็แซ่บ ถ้าบ่ลอกออกจั่งซี้ ขี้ดินสิอยู่ในหลืบเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะ ในจีบมันนี่ จีบดอกเพิ่นนี่ ต้องลอกออกแล้วก็ล้างดีๆเนาะจ้ะเนาะ พอเพิ่นขึ้นมาจากดิน ดินจะเข้าไปในนี่ ถ้าล้างบ่ดีก็แหยะพี่น้อง กินบ่ได้
ตอบกินแล้ว
สามีอยากตำบักตอง เดี๋ยวจัดให้จ้ะ มื้อแลงสองดอก เดี๋ยวเมียจัดให้
แต่ผ้าบ่มีเลย
แม่นบ่จ้ะทุกคน เว้าเล่นเว้าหัวไปละซั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่เครียดเนาะจ้ะเนาะ จั่งนานเฒ่า เว้าเล่นเว้าหัวม่วนไป ต้องอิหยังมากมาย
งานเข้าแล้ว
ทำงานก็เมื่อยแล้ว เว้าเล่นเว้าม่วนไป เดี๋ยวอันนี้แล้วไปล้างไว้ก็สิไปตำบักตองให้ผัว ผัวอยากตำบักตอง ผัวมื้อแลงสิจัดให้ห้าดอกว่าซั่น
เออ
หืม
เป็นผ้าบ่มี
ผ้าบ่พอก็เข้าไปเอาตั๊ว ปอกคือจั่งปอกหน่อไม้นี่ล่ะจ้ะ เบิดแล้วบ่ อวบๆ จั่งสิแซ่บ หอม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนจ้า ไปล้างไป เอาไว้แกงใส่หน่อไม้ก่อน บ๊ายบายจ้า